ใส่ได้ตามใจชอบ พี่น้องป้องไป เอา ปลาแดก ตำบักทั่วพี่น้องจ๋า ทอดปลาทู ทอดหนังหมู ผักสลัด นะคะ มาเด้อมาเด้อพี่น้องกินข้าว มีของหวานพร้อม โซ่ นะคะ ของหวานพี่น้องของหวานแต่แซ่บบ่พี่น้องจ๋า น่าอร่อยไหมเอ่ย ผัก สลัดสลัดอีหยังเขาเอิ่นฮะ เขียวๆแบบ
สลัดม่วง
ฮะ
เฮ็ดมาแปลก
มาเลยพี่น้องคุยคุย คุยบ่จำ คันจำมันสิบ่เบิดง่าย พี่น้องจ๋า ปลาทู ทอดกรอบ แซ่บๆเลย พี่น้องมาเด้อ กินกับมะเขือเข้ากันดี
ของช่วงแข้ง นัวแบบใดบุปลาแดกมัน
ฮะ
ปลาแดกเขาต้มมาจังนัวแบบใด
นัวแซ่บๆ
บ่ มาดอก
ตำบักทั่วใส่เอ็นมะขามเปียกพี่น้องจ๋า บ่มีบักนาว มีอะไรก็ใส่ถ้ามันส้มนะคะ พี่น้องมาเด้อ ไปตลาดเมื่อวานนี่ได้ขนมมาพร้อม เขาเอิ้นขนมเอียงบุหรอวะก็บ่รู้ ลืมถามเขา ว่าขนมเอียงแต่ว่าก็ออกมาอร่อยมากเลยนะคะ ไม่ใส่พร้อม พี่น้อง ว่าบ่จำติ <laughs> บ่เอาซ้อนมาสด เอาซ้อนอยู่ในโคกมาให้น้ำในตู้ปอง ซ้อนอยู่ในโคก ทุกอย่างต้องสด <laughs> พี่น้อง มาแล้วจ้า ผักก็บ่มีหลาย ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิแกะขนมให้เบิ่ง ว่ามันเป็นตาแซ่บบ่ พี่น้อง มันใสมัน กินแล้วก็กินของหวานแก้ข้าวพี่น้อง กินของหวานล้างปากแก้ข้าวนะคะ พี่น้อง ปลาแดกก็มีบัด <laughs> เอาปลาแดกมาจ้ำพร้อมพี่น้องมันบ่นัวคือใดบุ ตอนปลาแดก เป็นตาจ้ำแซ่บบ่ พี่น้อง คือบอกว่าว่างลงข้างๆตัวบ่ คือบอกว่างลงข้าง
นั่นน่ะ
ฮะ
สีของแซ่บเนาะ
มีตอนใหญ่ๆมาสิ แซ่บ ท่านผู้มักสีว่าเนาะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้นำเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณหลายๆจ้า สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ รักนะคะทุกคน รักรักค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย